สวัสดีนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มยอดไลค์ยอดหัวใจของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากเพิ่มยอดไลค์นะคะ อยากเปิดการมองเห็นของวิดีโอได้มากขึ้น ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ คลิกลิงก์จากด้านล่างเข้ามากันได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือสามารถตรวจสอบบริการก่อนได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ กดสมัครกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่านนะคะ ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อจากเมลได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับกันได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยตรงนี้นะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในสุดตรงนี้นะคะ ด้านในสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้เลย เลือกเป็น TikTok กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มหัวใจถูกใจไลค์นะคะของ TikTok นะคะ ก็ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอเรทราคาถูกตรงนี้ละกัน ในตัวด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการที่ที่เป็นเรทราคาถูกนะคะ ตัวนี้จะมีการรับประกันนะคะ คุณภาพความเร็วที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน ด้านบนสุดนะคะ หกสี่เก้าสาม ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมหนึ่งร้อยสามนะคะ ในปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไป ห้าสิบ ค่ะ ในราคาไม่ถึง หนึ่ง บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย ได้เลยค่ะ ในราคาก็ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทนะคะ กดส่งกันไปเลยค่ะ ทางระบบนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับการสั่งซื้อกันแล้ว นั่งรอยอดขึ้นกันสักพักหนึ่งนะคะ ก็ยอดก็จะได้เติมขึ้นมานะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน ในหน้านี้นะคะ ออเดอร์ทั้งหมดในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ ในสถานะตอนนี้ก็รอการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งค่ะ เข้ามาสู่ช่องทางการเติมเงินกันแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง ห้า ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้รับโบนัส สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ อังเปา Wallet ตัวนี้นะคะ ชิวเพย์ตัวนี้ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกด้วยกัน ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ และมี True Money Wallet ด้วยนะคะ ไปดูหน้าบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการเลยค่ะ และทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลย สามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกัน แนะนำเพิ่มตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้นะคะ กดลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ส่วนช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้าสักนิดนึง สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลย มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ สามารถนำรูปมาวางกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรือจะสะดวกรวดเร็วก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ เข้าไลน์เพื่อติดต่อกับทางแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ และมีบริการเช่าเว็บด้วย สามารถอ่านรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ยอดถูกใจของ TikTok ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มกันมาให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้นะคะ กดผ่านลิงก์กันไปเลยค่ะ